สวัสดีค่ะทุกคน พ้อกับป้าจุ๊บคนเก่าคนเดิมค่ะทุกคนคะ มื้อนี้คลิปนี้ป้าจุ๊บจะเว้าถึงบ่าวลาวปากแจ๋วเนาะ บ่าวเฒ่า บ่าวเฒ่าลาวปากแจ๋ว มาว่าไทยเฮาด้อยพัฒนา โอ้ย ถามแหน่เถาะพ่อใหญ่ เจ้ามาเห็นเมืองไทยแล้วบ่ เจ้าถึงได้กล้าเว้าว่าเมืองไทยบ่พัฒนา ว่าเฮาบ่มีรถไฟ รถไฟความเร็วสูงก็บ่มี รถไฟฟ้าก็บ่มี โอ้ย แหกตาเบิ่งแหน่เด้อพ่อใหญ่เด้อ เจ้าเคยมาเมืองไทยหรือยัง อย่ามาดูถูกประเทศไทยเด้ คนไทยบ่ยอมให้ไผดูถูกเด้อ สิบอกให้ มาเบิ่งเด้อพ่อใหญ่เด้อ เจ้ามีเวลาเจ้ามาเมืองไทย มาเบิ่งเด้อว่าประเทศไทย เมืองไทย กรุงเทพมหานคร เจริญปานใด รถไฟฟ้า รถไฟใต้ดิน รถไฟความเร็วสูง มีเบิดทุกอย่าง เจ้าบ่รู้อีหยัง เจ้าอย่าเว้า มันสิอายเขา ได้ยินบ่ หูอะ หู มีหูอย่าฟังอย่างเดียว หัวมีความคิดก็ให้คิดแหน่ คิดให้มันเป็น คิดซะก่อน ก่อนจั่งสิมาเว้า เปิดหูเปิดตาเจ้าเบิ่งทีวี เบิ่งข่าว เบิ่งหยังแหน่ อย่ามุดแต่อยู่ในบ้านในเฮือนหลาย ออกมาเบิ่งชาวบ้านชาวเมืองเขา จั่งเว้าว่า เขาพัฒนาหรือบ่พัฒนา มาเบิ่ง มาแหกตาเจ้าเบิ่ง <laughs> ข้อยเลยอยากหัว ข้อยเลยอยากหัวเจ้าเว้า เจ้าไปอยู่ไสมา เจ้าไปอยู่ไสมาพ่อใหญ่ ซ่างกล้า ซ่างกล้าเว้าเนาะเจ้าเนาะ โอ้ย คิดใหม่ คิดใหม่ ทำใหม่ เมืองไทยเจริญ คนลาวหลายๆ คนถึงได้แห่แหนเข้ามา อยากเข้ามาเฮ็ดงานพร้อม เพราะว่าค่าแรงอยู่เมืองไทยสูง แล้วก็เขาก็ นายจ้างที่จ้างน่ะ เขาก็ดีต่อคนลาวพร้อม บ่แม่นว่าใช้เขาปานขี้ข้าปานทาส เท่าที่ข้อยเห็นมานะ แล้วข้อยได้รู้จักหลายๆ คน เขาก็บอกว่ามีกินมีใช้ย้อนมาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทย เจ้าผู้หนึ่งเด้อพ่อใหญ่ คันเจ้ามีโอกาสได้มาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทย เจ้าจะรู้ว่าคนไทยเป็นจั่งใด เจ้านายคนไทยใจดีปานใด กลับไปอยู่ลาวแล้ว เขายังกลับมาเฮ็ดอีก เพราะว่าเจ้านายใจดีแล้วก็เอื้ออาทรต่อเขา เขาถึงได้กลับมาอีก แล้วก็กลับไปแล้วเขาก็คิดฮอดนายจ้างที่เป็นคนไทยอยู่ตลอด เจ้าอย่าปากแจ๋ว อย่าปากดี มาว่าคนไทย มาดูถูกคนไทยนะ เมืองไทยเขาพัฒนามาแต่โดนแล้ว เจ้าคิดใหม่ คิดให้ดี อย่าเอาแต่อันหูไว้ฟังอย่างเดียว ฟังแล้วก็คิดไปพร้อม หัวน่ะมีก็คิดแหน่ มันสมองน่ะ อย่าปล่อยให้มันกวาง เออเนาะ คันแข้วเด้อเจ้าน่ะ ปากก็บ่ดี <laughs> โอ้ยเนาะพ่อใหญ่ เอาล่ะจ้าทุกคน ฝากเด้อพ่อใหญ่เด้อ ข้อยบ่ได้เข้าไปเล่นติ๊กต็อก แต่ว่าข้อยเห็นเจ้าอันในโซเชียลทางอันยูทูบ หลายหลายช่องเขาเจ้าเอาเจ้ามาแขวน เพราะว่าเจ้าปากแจ๋ว <laughs> เด้อ คันเจ้ามีโอกาสมาเมืองไทย เจ้าเบิ่งให้เต็มที่ หม่องใดที่เจ้าว่ามันด้อยพัฒนาน่ะ มันมีหมดทุกอย่างในเมืองไทยน่ะ เข้าใจบ่ เข้าใจบ่พ่อใหญ่ อย่าปากดีปากแจ๋วหลาย หุบปากเจ้าของแหน่ <laughs> โอ้ยเนาะ เฒ่าแล้วก็อย่าเฒ่าเลยหลาย เอาล่ะจ้าทุกคน ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมคลิปให้ป้าจุ๊บเด้อจ้า ฝากถึงเด้อ ฝากถึงกันคนลาวที่เข้ามาเฮ็ดงานในเมืองไทยเนาะ คนดีก็ดีหลายหลาย คนบ่ดีก็มี แต่ว่าอาจจะส่วนน้อยเนาะ แต่ว่าเท่าที่ป้าจุ๊บเจอนี่ เจอแต่คนดีแล้วก็น่ารักค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าก็เข้าใจดอกเนาะ บางคนอาจจะจั่งใดล่ะกับเมืองไทย เขาอาจจะเจอนายจ้างที่บ่ดี แต่ว่ามันก็มีส่วนน้อย แต่ว่าส่วนหลายเนี่ยเขาพอใจแล้วก็ชอบเมืองไทยจ้าทุกคน เพราะฉะนั้นเนาะ เดี๋ยวป้าจุ๊บสิมาเว้าในคลิปหน้าว่า ก่อนสิมาเมืองไทย จะต้องรู้อีหยัง จะเฮ็ดจั่งใด มาใช้แรงงานในเมืองไทยจั่งจะเก็บเงินได้ สิกินสิอยู่จั่งใดแบบใด ควรสิอยู่แบบใด เฮ็ดงานแล้วเงินจั่งจะเหลือเก็บเนาะทุกคน คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนจ้า ส่ำนี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวป้าจุ๊บไปเฮ็ดงานก่อน เอามาเว้า เอามาเล่าให้กันฟังเนาะ พ่อใหญ่ลาวเจ้ากะหุบปากเจ้าเด้อ เจ้าอย่าปากแจ๋วอีก คลิปนี้กะขอบคุณหลายๆ ค่ะทุกคน ลาไปก่อนค่ะ คันชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ป้าจุ๊บแหน่เด้อค่ะ กดกระดิ่งสีดำไว้เด้อ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีมีความสุขนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ